สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ขี้ตั๋วลอดฮั้วบ่ได้ก้ม มาแล้วครับผม ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ดอกแก้วขี้ตั๋วลอดฮั้วบ่ได้ก้ม
ครับผม
หรือว่าอ้ายสูงเป็นตาซัง
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ
ครับ
ฮอดที่ทำการแสดงแล้ว
อยู่กางเต็นท์กางหยัง เปิดฟืนเปิดไฟแล้ว
แม่นครับผม
ตอนนี้ว่าสิพาพี่น้องไปรอเบิ่งหน้าเวที ฟืนไฟติดเบิดแล้ว
แต่ว่า
ระบบเครื่องสองเครื่องเสียง
คือจะไม่ได้ไปนำเพิ่นหรอกครับ
แล้วแต่เจ้านอนอยู่แล้วก็สิไปเองหรอก
<laughs>
เอ้า มาแล้วบ่ลูกสาว ไป เดี๋ยวสิไปรอเบิ่งหน้าเวทีก่อน สวัสดีค่ะ มานั่งพอดีเลย เดี๋ยวพ่อจะไปหาเลาะดูหน้าเวทีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตลกวันนี้มีสามคนเรา นอกนั้นลาหมด
สามคนไหนสี่ พ่อหนูมาสองคน
ว้าย โอเคค่ะ น้องหนูเล็กมาถึงแล้ว กับอ้ายสูงเป็นตาซัง
ครับผม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปบรรยากาศหน้าเวทีก่อนเด้อ
ครับผม ครับผม
เอา เดี๋ยวสิเว้าเรื่องตลกสู่ฟัง
จ้ะ
เพื่อได้เล่นจักหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาเนาะ แล้วไปเบิ่งหน้าเวทีก่อนบาดนี้พี่น้อง ค่ำมาแล้ว มืดแล้ว ให้เพิ่นนอนก็รออยู่นี่ล่ะนี่ อะไรตลกเขาเล่นตามนั่นล่ะเด้อ แล้วจั่งว่ากัน พาพี่น้องไปรอก่อน ไปรอเบิ่งหน้าเวทีก่อนตัว ฟืนไฟติดแล้ว ไปรอเบิ่งตัวบาดนี่ มาพี่น้องมา เดี๋ยวพาไปดูหน้าเวที นี่พี่น้องย่างออกมาหน้าเวทีแล้วครับ โอ้ย บรรยากาศดีขนาดเลย อีแม่ข่อยมาไปเนาะ เนาะ แม่จูข่อย แม่จูสระแก้วข่อยมาไปเนาะ นี่ครับบนเวทีนะครับ ตอนนี้ฟืนไฟติดเบิดสู่ดวงแล้ว เครื่องเสียงก็ดังแล้วนะครับ เนี่ย เครื่องเสียงก็ดังแล้ว ตุ้มตั้มแล้ว ฟืนไฟก็ติดเบิดสู่ดวงแล้วนะครับ หนูพานวิเศษศิลป์นะครับ นิวเจนปีนี้นะครับ ศิลปินเฮามากหน้าหลายตา บ่ว่าสิเป็นศิลปินใหม่ศิลปินเก่านะครับ ฝากพี่น้องเฮาตุ้มโฮมเบิ่งแยงแหน่เด้อนะครับ นี่บรรยากาศรอบค่ำนะครับ นี่มาแล้วพี่น้องเพิ่นมาแล้วเด้ ผมปูสาดปูเสื่อจองไว้แล้วนะครับ อีแม่จูข่อยว่าอยู่สระแก้วว่าสิมาเล่นนำอยู่ มาไปเนาะ อีแม่จูข่อยเนาะนะครับ นี่พี่น้องก็มาแล้วเด้ คนกำลังทยอยเข้ามา คนก็หลายคนนะครับ บรรยากาศขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่ง ทุ่มหนึ่งนะครับ เนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เราจะเริ่มทำการแสดงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เนี่ยเทิงเวทีกะน้องๆ ทีมแดนเซอร์กำลังจัดบล็อกกิ้งกันอยู่นะครับ น้องๆ แดนเซอร์นะครับ งานแรกนะครับ งานแรก แต่ว่าตอนนี้กะเทิงเวทีกะขออนุญาตใส่เต็นท์นะพี่น้องเด้อ อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากันหยังว่าติ กันฝน เทื่อฝนตกมันสิเฮ็ดบ่ทัน ย้านเครื่องดนตรีเฮาถืกน้ำถืกฝนนะครับ ก็เลยกางเต็นท์ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลังนะครับ ความสวยงามอาจสิบ่เต็มร้อยปานใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เนื่องจากว่านะครับ เฮาเตรียมไว้ก่อน เทื่อฝนตกมามันจั่งสิเอาทันนะครับเนาะ ก็เลยกางเต็นท์ไว้ห้าหลังนะครับพี่น้อง เอา นี่นะครับ ผู้สนับสนุน รวมไปถึงงานของวันนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ นั่นพี่น้องก็เข้ามาแล้วเด้บัดนี้นะครับ ฝนก็สิบ่ตกดอกพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแล้วบ่มีฟ้ามีฝนดอก แปนเอิดเติดเลย บาดนี้ตั้งหัวค่ำนี่เป็นครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฝนมาอยู่ครับ พอตกดึกมาบ่มีฝนแล้วเด้บัดนี้ ขี้ฟ้าโล่งแล้วครับ พุ้นน่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ตอนหัวค่ำนี่มีขี้ฟ้ามืดๆ ดำๆ อยู่นะครับ พอตกดึกมาก็โอเคแล้วนะครับ พร้อมทุกระบบนะครับ พร้อมทำการแสดงนะครับ มื้อแลงนะครับ เพราะว่าสิเป็นระบบแสงสีเสียงจอ LED นะครับ ระบบฟืนไฟครบทุกอย่างนะครับ พร้อมทำการแสดง ขณะนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับ นี่ โอ้ อีแม่ก็มาแล้วนะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นมานั่งปูสาดจองไว้แล้วนะครับ พี่น้องนะครับ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังเตรียมสิเช็คซาวด์ทางบนเวทีนะครับพุ้น บรรยากาศในงานนะครับ สดๆ ตอนนี้อาจารย์หลอยขออนุญาตถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ พี่ทางเข้างาน ร้านค้าร้านขายหลายขนาดนะครับ นี่ครับประตูทางเข้าทางปู๊นครับ ร้านค้ายาวฮอดพุ้นเลยพุ้น แสงไฟพุ้นสุดพุ้นเลยนะครับ นี่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสระแก้วนะครับ สถานที่ตั้งเวทีนะครับ ทำการแสดงวันนี้เป็นงานฟรีนะครับ เป็นงานฟรีครับพี่น้อง บ่ได้มีค่าบัตรค่าเบอร์นะครับ ฟรีเลยนะครับ วันนี้เนาะ นี่ช่วงหัวค่ำบรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องครับ นี่ ดูระบบแสงสีเสียงของทีมงานนะครับ นี่ ระบบแสงสีเสียงนะครับ สวยงามมาก ตอนนี้กำลังปรับไฟลองไฟอยู่นะครับพี่น้อง เนี่ย เทิงเวที ส่วนเครื่องเสียงก็ลองแต่หัวค่ำแล้วล่ะ สวยงามมาก นี่ครับพี่น้องหน้าเวทีนะครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์หลอยอยู่ทางหน้าเวทีตอนนี้ ขออนุญาตใช้กล้องข้างหน้านะครับ อาจจะเป็นตัวหนังสือสิกลับหลังแน่ เพราะว่าใช้กล้องทางหน้านะครับ บ่ได้ใช้กล้องหลัง ถ่ายเอากล้องหน้าจั่งสิได้เห็นเวทีครับ เห็นอาจารย์หลอยนำนะครับพี่น้อง นี่คือเวทีหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะทำการแสดงนะครับ อีกสักครู่นะครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นมาเปิดงานแล้วก็สิ ยองกันเลยนะครับ ฝนบ่มีพี่น้องมื้อนี้ แปนเอิดเติด แต่หัวค่ำเป็นตามีฝนก็ยังในขี้ฟ้าเต็มเลยนะครับ พอตกดึกมาเบยออกไปแล้วนะครับ ปู่เพิ่นปัดเป่าออกให้นะครับ เพราะว่าอีพ่อตายลาวก็มาปักธูปอยู่นี่นะครับ ปักธูปบอกปู่แล้วนะครับ เอาสาธุเด้อปู่เด้อ อย่าฟ้าวลงมานะครับ ให้ลูกหลานได้ทำการแสดงเต็มที่ซะก่อน งานแรกแหกหมานเด้มื้อนี้ งานแรกแหกหมานนะครับ ของหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ วันที่ 1 กันยายน 2568 วันนี้เป็นงานแรกแหกหมานของจารย์หลอย อันนี้เป็นงานที่เพิ่นจ้างไว้แต่ปีกายนะครับ ปีนี้ทีมงานหนูพานก็เลยมาลำ แต่ว่าจารย์หลอยเป็นงานแรกแหกหมานที่ได้มานำเพิ่น คือปีนี้ได้มาอยู่หนูพานวิเศษศิลป์ปีแรก อันนี้ก็คืองานแรกเลยนะครับ หลังจากที่ประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ไลฟ์สดเปิดตัวศิลปินเสร็จ งานนี้ก็คืองานแรกเลยนะครับ ศิลปินใหม่เก่านะครับ นิวเจนนะครับ เจนใหม่เจนเก่ามื้อนี้นะครับ มาร่วมกันเบิดเลยนะครับ ศิลปินของเรา ได้ข่าวว่ามื้อนี้อาจจะมาบ่ครบปานใด เพราะว่าบางคนก็ติดธุระนะครับ เพราะว่ามันแบบงาน อันนี้งานแบบเร่งๆ นะครับ ผู้ลางคนลางานบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิท่าเปิดวงพุ้นล่ะ เพิ่นจั่งสิได้ลางาน จั่งสิได้ออกจากงาน ลางคนก็ดีนะครับ แต่ว่าบัดทีนี้งานนี้อาจสิมาบ่ครบปานใดศิลปิน แต่ว่าก็บ่หลายคนดอก ประมาณสองสามคนนี่ล่ะนะครับ นอกนั้นก็คือเต็มที่คือเก่าพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนำ หาลางเทื่อเบิ่งไลฟ์สด บัดว่า เอ้า คือบ่เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้นะครับเนาะ บางคนอาจจะมาบ่ได้นะครับ อันนี้เว้าเผื่อไว้ก่อน แต่ถามว่ารูปแบบการแสดงเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะครับ เต็มที่เลย มื้อนี้เพิ่นสิไลฟ์สดผ่านทางเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ สิไลฟ์สดทางเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งทางเพจนะครับ เพิ่นสิไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์นี่ล่ะนะครับ เพราะว่าทีมงานตากล้องเฮาบ่ได้มามื้อนี้นะครับ มันไกลนะครับ ซึ่งเป็นงานประมาณว่าเลิก เวลาเลิกเฮาบ่ฮู้นะครับ เพิ่นบ่ทันกำหนดให้ ก็แสดงไปเรื่อยๆ จนกว่าเพิ่นจะมาสั่งเลิกนะครับเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ พี่น้องก็กำลังทยอยย่างหาเลาะซื้อของกินอาหารนะครับ ซื้อของกินของอยากอยู่นะครับพุ้นนะครับ บรรยากาศในงานนะครับ ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งมันก็คนบ่ทันหลายปานใดพี่น้องตอนนี้นะครับ ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ ผู้จองสาดจองเสื่อไว้ท่าก็หลายแล้วนะครับ <coughs> ภาวนาอย่างเดียวอย่าให้ฝนตกมารอบดึก <laughs> ขอให้แสดงเสร็จลุล่วงไปด้วยดีจั่งตกเด้อปู่เด้อนะครับ มื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งตกก็ได้ คันอยากตกอีหลีก็ดี คันบ่ซั้นก็ให้มันจบซะก่อนจั่งจบ จั่งตกก็ได้นะครับ นี่นะครับ โอ้ย เวทีงามเนาะพี่น้องเนาะ ฟืนไฟ ขนาดว่าเพิ่นแค่ร้องซื่อๆ ได้พี่น้อง บ่ทันได้แสดงคอนเสิร์ตได้นี่ บัดยามเล่นคอนเสิร์ตสิส่ำใดพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับ สวยงามมาก เบิ่งป้ายไฟ ป้ายฟืนป้ายไฟก็โอเคนะครับ เนี่ย คำว่าหนูพานวิเศษศิลป์ก็ติดทุกหลอดนะครับ สวยงามมาก เอ้า ปีนี้ฝากพี่น้องป้องปายติดตามผลงานหนูพานวิเศษศิลป์ ฝากจารย์หลอยแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ พี่น้อง ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ โอ้ ไฟพลุขึ้นมาแล้ว พุ้นน่ะ งามขนาดเลยพี่น้อง บั้งไฟดอก บั้งไฟดอก นี่บั้งไฟดอก บั้งไฟดอก บั้งไฟดอก งามขนาดเลยบั้งหัน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เครื่องเสียงกะสุดยอดครับ ดังดีขนาดเลย วังเว้นนั่งฟัง โอ้ย จนกระแทกเอิกเติมๆ เลยครับ เครื่องเสียงเพิ่นแน่นอนขนาดนะครับ ดังแน่นดีครับ สำหรับเครื่องเสียง เวทีกะจักห้องคือเขาเจ้าเอิ้นซ้ำนี่นะครับ เวทีจักห้องบุ ผมกะบ่ค่อยสันทัดเรื่องเวทีปานใดพี่น้อง แต่ว่ากะเบิ่งๆ แล้วกะใหญ่ส่ำๆ เวทีหมอลำคณะทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องนะครับ ส่ำๆ กันนะครับ แต่ว่าความสูงกะบ่ได้สูงหลายปานใดนะครับ แต่ว่าความกว้างความยาวนี่ว่ามันส่ำๆ กันกับทุกคณะอื่นอยู่ดอกนะครับ ส่วนความสูงนี่บ่สูงปานใด แต่ว่าความยาวนี่พุ้นน่ะนะครับ ยาวส่ำกันเบิดนั่นล่ะนะครับ รูปแบบเวทีนะครับ เขาเจ้าเอิ้นจักห้องจักห้องบุ ผมกะบ่ฮู้จักปานใดนะครับ แต่ว่าความสูงนี่บ่สูงปานใดพี่น้องนะครับ นั่งร้านประมาณจักชั้นบุนี่ ว้า แต่ว่าก็สูงเติบอยู่ได้ละเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ <laughs> ว่าบ่สูงก็สูงเติบอยู่แหม <laughs> หรือตาผมเบิ่งบ่ดีบ่ซั่นเด้ พุ้น สูงจนเดือนอยู่ได้ทั้งหลังก็ดี พุ้น สูงอยู่เด้ พุ้น ฮอดพุ้น สั้นพุ้นอยู่เด้ นะครับ คันย่างมาใกล้ๆ พี่น้องก็สิเห็นว่ามันใหญ่อยู่เด้ฮะ ไปถ่ายไกลๆ มันก็เลยบ่คือใหญ่ นี่ครับ มาถ่ายใกล้ๆ บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิย่างมาเบิ่งใกล้ๆ ครับ สูงท่วมหัวพุ้นเด้ มายืนอยู่นี่ปุ๊บนี่ โอ้ย แปะข้างจารย์หลอยพุ้นนะครับ ความสูงครับ หน้าเวที แน่ สมมติว่ายืนเต้นอยู่หน้าเวทีพี่น้อง สูงอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ กลับกล้องให้เบิ่งก่อน นี่ สมมติว่ายืนเต้นอยู่หน้าเวที สูงเติบครับพี่ เพียงพี่จารย์หลอยเลยนะครับ หน้าเวทีเฮานะครับ ความกว้างความใหญ่ก็ถือว่าใหญ่นะครับ บ่น้อยหน้าวงใดล่ะ <laughs> ส่ำกันกับวงผู้อื่นเพิ่นอยู่ดอกนะครับ หมอลำมาตรฐานหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ สุดยอดครับ สูง ครับป๋า โอ้ มาพ้อเอฟซีเพชรลำเพลิน เดี๋ยวขออนุญาตมานั่งนำก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
สดบ่นี่ สดบ่นี่
บ่ครับ ผมสิเอาไปอันลงคลิปอีกเทื่อนึง ถ่ายเป็นวิดีโอ อ๋อ ครับผม
ผมว่าจะสด
ปีนี้มาอยู่นำหนูพาน อ๋อ หัวแต่มาครับ หัวแต่มา จังว่าพี่น้องแฟนคลับเอฟซีเพิ่นก็บ่ทันฮู้ลางคน
ครับ
นะครับ เพราะว่าก็
เอาออกจากพุ้นบ่ครับ
กัดยังว่ามาอยู่หนูพานก็สิได้ออกตัวเนาะ
โอ้ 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 ผมเห็นคลิปมื้อนั้นวานก็เอา มื้อวาน ครับ มื้อก่อนนี่ถ่ายกับผู้เพิ่นเก่าตลกของหนูพานนี่ล่ะ
นี่เด้ นี่เด้ อยู่หั่นละ
เออ มา
บักน้อยๆ นะ บักน้อยๆ นะ
เออ ผู้หนึ่งยาวๆ นะ ชื่อหยัง
ไอ้โจบ่
ชื่อโจบ่
ครับ ครับ
ที่ขี่รถเครื่องเก่า รถปิกอัพเก่านะ
แม่น ไอ้โจ
ผมเบิ่งคลิปเจ้าอยู่
ผู้นั่นล่ะ ผู้นั่นล่ะ เอามา เพิ่นแนะนำมา เพิ่นอันชวนมาอยู่นำนี่ล่ะ ว่าง่ายก็ดี ปีนี้บ่ได้ไปไส มาอยู่นำกันซะเป็นหยังเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็เลยได้มาปีนี้ล่ะนะครับ
อ๋อ
นี่ล่ะ ก็เลยมางานแรกซ้ำว่า
อ๋อ นี่มา
ครับ งานแรกเลยครับนี่ หลังจาก
โอ้ ที่ออกคู่กับเพิ่นนะ ที่ออกคู่
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราบ่ได้มา เราคางาน เราคางานนั่นประจำเรา
ครับ
ก็นี่ล่ะ สิเบิดสัญญาเร็วๆ นี่ล่ะ งานประจำก็สิได้มาเต็มที่ละบาดนี้ ไอ้โจนะครับ
อันนี้มันก็เพิ่งบ่ทันได้เข้าออก เข้าออกพรรษา ออกพรรษา แม่น งานเต็ม
อันนี้คืองานเพิ่นจ้างไว้แต่ปีกาย
ครับ ครับ แม่น
ว่าง่ายคืองานเก็บตก
ครับ นะครับ งานแต่ปีกาย
แต่ว่าก็เป็นงานแรกของผมแหกหมาน จักสิได้ค่าน้ำมันบ่บุมื้อแลงนี่
เพิ่นปทุมราชจะมาบ่
อันงานใดเพิ่นว่างบ่ชนกันเพิ่นจังสิมาขึ้นนำ ครับผม คือว่าถ้าเกิดเพิ่นว่างงานบ่ชนกันเพิ่นจังสิมาได้ แต่ว่าก็คือต้องเปิดฤดูกาลพุ่นล่ะจังว่ากัน
ครับ
นะครับ เพิ่นก็อยู่เบื้องหลังเป็นผู้หยังก็เขาเจ้าเอิ้นผู้อำนวยการทางหลัง หรือว่าเป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะครับ นั่นแหละ แต่คันเพิ่นว่างเพิ่นก็ยังมาขึ้นเวทีนำจังซี่นะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
จังใดก็ฝากหน่อยเด้อนะครับ ปีนี้มาอยู่หนูพานวิเศษศิลป์นี่ล่ะ
ครับ
ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าคือเดิม
เป็นยูทูบหรือเป็นหยังนี่
อันนี้เป็นยูทูบครับ เดี๋ยวเอาไปลงยูทูบ ลงเพจ ลงหยัง ลงเบิดซุหม่อง
ครับ
นะครับ ลงเบิดซุอันเลย ขอบคุณครับ
ครับผม
เอ้า พี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะ คลิปนี้
เพจเจ้าก็อยู่นำข่อยเด้เจ้าก็เบิ่งอยู่
จ้า โอ้ แน่นอน แน่นอน ขอบคุณหลายๆ อ้ายไส้
ผมบ่ฮู้ว่ามีปิกอัพคันเก่าๆ คันนั้น
ไอ้โจ ไอ้โจ ชื่อเรา
เออ แม่น
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม